สวัสดีครับเพื่อนๆ EP นี้เราจะมาคุยในหัวข้อธรรมะที่ชื่อว่า ทำ3สิ่งนี้แล้วเนี่ยจะทำให้ชีวิตไม่ตกต่ำนะฮะ3สิ่งนี้เป็นสิ่งที่พระศาสดาท่านทำมา91 กัปนะฮะชีวิตของท่านไม่ตกต่ำเลยนะฮะ มีอะไรบ้างครับเพื่อนๆก็ลองมาฟังดูนะครับ คือ ท่านไม่เคยตกต่ำเลยเป็นเพราะอะไรครับ91 กัปก็มีการกระทำกรรม3อย่างครับเพื่อนๆมี1ทานการให้2มีทมะความข่มใจ3มีสัญญมะความสำรวมระวัง ทำ3สิ่งนี้แล้วในชีวิตจะไม่ตกต่ำเลยครับเพื่อนๆ ถ้ายังต้องเกิดอยู่นะฮะ จะต้องจำให้ดีๆครับทานการให้2ทมะข่มใจ นะเห็นเขาพยาบาทเราจะไม่พยาบาท นะฮะเห็นเขาเบียดเบียนเราจะไม่เบียดเบียน เห็นเขาริษยาตนีโอ้อวดมายา นะฮะ ดูหมิ่นท่านยกตนข่มท่าน นะฮะ เราจะไม่ทำ พระองค์เรียกสันเลขธรรมนะฮะ ต้องมีทมะความข่มใจ และมีสัญญมะความสำรวมระวัง สำรวมอินทรีย์สำรวมใจอยู่กับกาย นะฮะ ถ้าเราสำรวมใจได้แล้ว ข่มใจได้แล้วให้ทานแล้ว ไม่ต้องกลัวเลยว่าชีวิตจะตกต่ำฮะ พระศาสดายืนยันพระองค์บอกว่าพระองค์ไปเกิดเป็นมนุษย์ก็เกิดเป็นพระราชามหากษัตริย์เป็นพระมหาจักรพรรดิไปเกิดเป็นเทวดาก็เป็นจอมแห่งเทวดาไปเกิดเป็นพรหมก็เป็นมหาพรหม พระองค์จึงสงสัยว่าพระองค์ไปสร้างกรรมอะไรมาไม่เคยตกต่ำเลยทั้ง91 กัปนะฮะอันนี้เหตุปัจจัยก็เป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆเรากำลังมาศึกษาเหตุปัจจัยที่ถูกต้องนะฮะ ชีวิตเราจะได้เดินได้ถูกต้องนะฮะ ครับ ในหัวข้อธรรมรายละเอียดที่เพิ่มเติมเพื่อนๆเข้าไปฟังคลิปของพระอาจารย์ที่พูดไว้ได้อย่างดีในพระสูตรในพระไตรปิฎกนะครับเพื่อนๆจะได้จำได้แม่นขึ้นละเอียดขึ้นนะฮะ สุดท้ายนี้ผมจะพูด ตามเวลานะครับเพื่อนๆแล้วก็ ผมขอฝากทางโลกไว้นิดนึง ช่วยสนับสนุนสบู่ใบปอนะฮะ อะโลเวล่าออร์แกนิก 100% นะฮะ ลดสิวลดฝ้าหน้าใสครับราคาก้อนละ129 บาทครับเพื่อนๆช่วยทักเฟซทักไลน์มาสนับสนุนเพื่อที่เราจะได้ รอดผ่านโควิดครั้งนี้ไปได้ด้วยกันนะครับเพราะว่าอาชีพอย่างอื่นยังทำไม่ได้นะครับก็มีเพียงสบู่นะครับสำหรับผมที่จับไว้หนึ่งอย่างเพื่อที่จะได้ เอาไว้เลี้ยงตัวเองแล้วเลี้ยงแม่นะครับเพื่อนๆฝากสบู่ใบปอไว้สนับสนุนด้วยครับแล้วก็กด ติดตาม กดหัวใจกดคอมเมนต์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแก่ผู้จัดครับแล้วผมจะนำธรรมะดีๆมาคุยกับเพื่อนๆเพื่อเป็นบุญกุศล